ยาย ดูนั่นสิ
ไปเก็บมาเลยเขาลูก
ยายคะเรากินไก่ทอดกันได้ไหมคะ
ได้สิลูก
รับอะไรดีครับ
หนูขอไก่ทอด2 ชุดค่ะ ยาย ดูนั่นสิ
ไปเก็บมาเลยเขาลูก ต้องเป็นเงินของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย ตีต้าหลานเอาเงินไปคืนผู้หญิงคนนั้นไปลูกไป
ได้ค่ะ ยังไงเนี่ยฉันจะรีบแจ้งกลับเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่คะพี่
ว่าไงจ๊ะหนู
พี่ทำเงินตกค่ะ
เฮ้ย เงินพี่จริงๆด้วยอ่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คราวหลังพี่ก็อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์นะคะ
แป๊บนึงนะ นี่จ้ะ เงินรางวัลสำหรับหนู
หนูไม่เอาหรอกค่ะ เพราะพี่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน ยายคะ หนูหิวจัง เรากินไก่ทอดกันได้ไหมคะ
ได้สิลูก
รับอะไรดีครับ
หนูขอไก่ทอด2 ชุดค่ะ
ไก่ทอด2ชุด งั้นรอสักครู่ครับ ทั้งหมด2ชุด120 บาท
อ้าว เห็นป้ายติดหน้าร้านไว้ว่าคนตกงานคนแก่เด็กและคนพิการกินฟรีไม่ใช่เหรือจ๊ะ
คนพวกนั้นเนี่ยเขาให้แค่ออเดอร์ละ1ชุดแต่นี่สั่งมาต้อง2ชุดยังไงต้องออกเองชุดหนึ่ง
ถ้างั้นป้าขอคืนชุดหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ของมันออกมาจากครัวเนี่ยมันถือว่าเป็นของเสียแล้วยังไงก็ต้องจ่ายมา120
แต่คือป้าเงินไม่พอนะจ๊ะ
เป็นเพราะหนูใช่ไหมคะ หนูไม่น่าสั่งไก่ทอดสองชุดเลย
ไม่ใช่หรอกกีตาร์มันไม่ใช่แบบนั้น พ่อหนุ่มมานี่หน่อย พ่อหนุ่ม ป้ามีเงินแค่40 บาทป้าขอทำงานแลกได้ไหม
อ่ะก็ได้ ไอ้หนูจะกินก็รีบกิน ส่วนป้าเนี่ยตามฉันมา
ยายคะ ยายจะไปไหน
ยายมีธุระกับพี่คนนี้หน่อยหนึ่งน่ะ หนูกินไปเลยนะไม่ต้องรอยาย
งั้นหนูยังไม่กิน หนูจะรอยายมากินด้วยกัน
อ้าวจะไปไหมจะไปก็รีบไปดิ เอาเป็นว่าฉันจะให้ป้าเนี่ยล้างของพวกนี้ให้หมดเสร็จแล้วจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ เอายืนทำไมอย่าอู้เร็วๆรีบทำ เอาล้างให้มันดีๆหน่อย
อ้าวหนูทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะแล้วยายหนูไปไหน
ยายหนูไม่มีตังค์จ่ายค่าไก่ทอดค่ะ พี่ผู้ชายเลยพายายไปทำงาน
แล้วหนูไม่กินไก่เหรอเดี๋ยวเย็นหมดไม่อร่อยนะ
หนูจะรอกินพร้อมยายค่ะ
อ้าวอ้าวป้าทำเร็วๆอย่าอู้ดิไม่งั้นเนี่ยพรุ่งนี้ต้องมาทำงานใช้หนี้อีกนะ เร็ว ตรงนู้นนะกวาดให้ดีๆหน่อย
พอได้แล้ว ทำไมทำแบบนี้อะเบ
อ๋อ คุณบิวครับคือมันไม่มีเงินจ่ายอะ
อ้าวก็ให้เขากินฟรีสิ ร้านฉันเนี่ยให้คนตกงาน คนแก่ เด็ก แล้วก็คนพิการกินฟรีอยู่แล้วนี่ แล้วอีกอย่างนะ เขาก็มากับหลานอะแทนที่นายจะสงสาร แต่กลับทำแบบนี้เนี่ยนะ
คือคุณบิวครับ เออ
งั้น นายก็ลองเป็นคนตกงานดูบ้างก็แล้วกัน จะได้เข้าใจหัวอกของคนไร้ยาก
หมายความว่าไงครับคุณบิว
ฉันก็หมายความว่า ฉันไล่นายออกไง
ฮะคุณบิวคุณบิวอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องแล้วผมขอโทษผมผิดไปแล้วอะ
คนขี้เกียจ คนไร้น้ำใจอย่างนายเนี่ย ที่นี่ไม่ต้อนรับ ออกไปได้แล้ว ไป
คุณบิว
ไปสิ
โอ้โห
ป้าคะ ฉันคือเจ้าของเงินที่ทำตกเมื่อเช้าอะค่ะ แทนที่ป้าจะเก็บเงินนั้นเอง แต่ป้าก็ <laughs> กลับให้หลานป้ามาคืน ฉันให้เงินรางวัลหลานป้า1,000 บาท แต่แกก็ไม่ยอมรับไว้ เพราะว่าป้าสอนหลานป้ามาดีใช่ไหมคะ
เออ ป้ากลัวเจ้าของเงินเขาจะลำบากอ่ะถ้าเงินเขาหายไป
<laughs> นี่ไงจ๊ะ เพราะว่าป้าเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลาน ฉันขอบคุณป้ากับหลานป้ามากเลยนะจ๊ะ เอางี้ไหมจ๊ะป้า ป้ามาทำงานกับฉันไหม
ฮะ คุณจะให้ป้าทำงานที่ร้านคุณเหรอ
ใช่จ้ะ ก็ฉันเพิ่งไล่คนออกไปนี่จ้ะป้า แล้วตอนเนี้ยตำแหน่งงานที่ร้านฉันก็ยังว่างอยู่ด้วย ฉันอยากได้คนดี คนที่ซื่อสัตย์มาช่วยดูแลร้านไก่ทอดของฉันนะจ๊ะ ป้าพอจะช่วยฉันได้ไหมจ๊ะ
คุณจะจ้างป้าทำงานเหรอ
ใช่จ้ะ ป้ามาทำงานกับฉันนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าป้าตกลงจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ป้าจ๊ะฉันขอไก่ทอดกินหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีฉันตกงานไม่มีตังค์กินข้าวเลยจ้ะ
ได้จ้ะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยเหรอมันจะดีเหรอจ๊ะป้า
ดีนั่งได้นั่งได้นั่งเลยเดี๋ยวป้าไปเอามาให้นะ
จ้ะ ป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้า ขอบคุณป้า ขอบคุณจริงๆอะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะกินซะ
คนเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะทำความดีหรือความเลว ถ้าเลือกทำความดีก็จะมีที่ยืนในสังคม แต่ถ้าเลือกทำความเลว ก็จะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ละค่ะ